ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ใช่ครับก็ <laughs> เสียดายมากเลย เขามาวันที่ 29 เลยไปเดือนหน้าครับ ก็จองตั๋วไปแล้ว
กี่วันคะทริปนี้
ทริปนี้ไปไม่กี่วันครับ ก็ตั้งใจไปหาของกินนั่นแหละ
ไปกับคิมสองคนป่ะคะ
ก็ไปกับน้องด้วยไปหลายคนไปหลายคนครับ เพราะว่าได้มีรู้จักพี่คนนึงแล้วเขาแบบสามารถจองพวกร้านอาหารมิชลินได้ก็เลยเออว้าว ก็เลยพุ่งมาเลยครับ
ค่ะแผนครั้งนี้คือไปกินอย่างเดียวเลยไม่
ใช่แล้วใช่แล้วครับ
มีสถานที่ไหนอยากไปเที่ยวพิเศษไหมคะ
ไม่ได้เล็งไว้เลยครับ ก็ให้เขาพาไปเลยครับ
ก็ไปเจอตัวแล้วเนาะ อ่ะถามเรื่อง
เข้าเรื่องค่ะ
น้อง
คิม
ถามกระแสข่าวที่คุณแม่ไม่ follow IG น้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆเรื่องนั้นได้ไปถามคุณแม่แล้วครับคุณแม่ก็คงแบบ จริง ๆ แล้วคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นอะไรมากเท่าไรแล้ววันนั้นก็อาจจะไปนั่งดูนั่งกดอะไรเพลินๆก็อาจจะกดไปโดนปุ่มอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าก็ไปคุยแล้วก็ไม่มีอะไรครับไม่ได้มีอะไรกันนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้จริง ๆ ก็ เป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่หลวงอะไรมากมายนะครับจริงๆก็คือไม่ได้มีอะไรอย่างที่บอกไปก็มองข้ามไปครับ
แต่ว่าพอกดอันไปแล้วแบบว่าไม่ได้มากดกลับมา
ก็อย่างที่บอกครับคุณแม่ไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นครับ
แต่หลายคนโยงไปหาไอจีหนึ่งหลังจากที่คุณแม่ unfollow ก็มีการสร้างไอจีของลูกเราขึ้นมา
ไดอารี่
อ๋อ
เออหมายความว่ามาต่อต้านอะไรหรือเปล่า
ไม่เลยครับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องต่อต้านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรเลยครับจริงๆ IG นั้นนะครับก็ตั้งใจจะลงรูปสวยๆเท่ารูปสวยๆที่เราอยากลงครับผมเป็นรูปอะไรก็ได้รูปของกินรูปการไปเที่ยวรูปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือเราอยากทำมาตั้งนานแล้วแล้วก็เลยทำขึ้นมา
แต่หมากยืนยันใช่ไหมคะว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวเรากับน้องคิม
ยืนยันครับโอเคมากๆครับไม่ได้มีอะไรเลย
พอคิมรู้ไหม
ว่ามีข่าว
คุณแม่ คุณแม่รู้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวก็คง ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อแต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกไปมองข้ามไปแล้วก็ไม่มีอะไรทั้งนั้นครับ
ทางคิมเองรู้ตัวปะ
จะพาไปเจอไปเคลียร์ไปเจอไปเคลียร์กัน
ไปเจอไปเคลียร์กันต่อหน้าเลยไหมจริงๆก็ไม่เรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องเคลียร์ไม่จำเป็นต้องอะไรกันนะครับก็เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่แล้วแล้วก็เป็นแบบนี้มา เราก็เป็นแบบนี้ รู้จักกับครอบครัวอะไรกันมาก็นานมากแล้วครับก็จริงๆก็อย่างที่บอกจะไม่มีอะไรไปต่อ
ตอนมีกระแสข่าวที่ว่าคิมเองก็ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจไม่สบายใจแต่ว่าก็จริงๆเราก็ได้ เอาจริงๆก็คือได้ไปคุยอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือแค่แม่ไปกดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่ก็ไม่ได้เล่นไอจีอะไร
เราเป็นตัวกลาง
คนกลางนะฮะ หนักหนาที่สุด ต้องมาตอบคำถามนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็อย่างที่บอกไปครับ ถ้าเรื่องมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่มันหนักหนาที่ทำให้ต้องมาใส่ใจต้องมาโฟกัสอะไร
ไม่กระทบ
ใช่ไม่มีอะไร
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณแม่จะ
ใช่ไม่มีเหตุผลไม่มีเรื่องอะไร
พอด้วยความที่เหมือนคิมก็มาถามหมากเหมือนกันว่าทำไมแม่
ก็งงไม่เราก็เห็นเราก็อ้าวเฮ้ย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้มีอะไรก็ถามปรึกษาอะไร
ไม่ตำน้อยไม่ตำน้อย
คือด้วยความที่เมื่อคืนเราเห็นที่แบบไปงานหนึ่งแล้วดันไม่ได้ให้สัมภาษณ์คนก็เลยไปโยงว่าเอ๊ะเขาไม่สะดวกใจจะตอบหรือเปล่า
เออ ไม่พร้อม
อ๋อไม่เลยครับไม่เลยครับไม่เลยครับไม่ เมื่อคืนได้ข่าวมาว่าน้องไม่สัมภาษณ์แต่ก็จริงๆก็ผมก็เข้าใจเนาะมันก็ไม่รู้ว่าพี่ทราบกันหรือเปล่าน้องก็เพิ่งลงเครื่องมาตั้งแต่4 โมงมาจากสิงคโปร์ก็คงอยู่ดึกแล้วก็คงเหนื่อยมั้งครับ
ไม่เกี่ยวกับว่าไม่พร้อมตอบคำถาม
ไม่พร้อม
ไม่ครับไม่
นี้
เขาแก คงเหนื่อยอยู่
ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของเราสองคนกับข่าวนี้
ไม่มีครับ ไม่มีอะไร
จะมีโอกาสแบบไปกินข้าวคุณแม่หรืออะไร
ข้าวรวมทีมครอบครัวนะ
แน่นอนครับแน่นอนแน่นอนมีแน่นอน
เร็วๆนี้ไหมคะหมาก
เร็วๆนี้ไหมยังไม่ทราบเหมือนกันครับก็รอจังหวะ
เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ครอบไอจีของคนในครอบครัวเราก็ตั้งเป็นอะไร private
เหรอ
เหมือนของคุณแม่
คุณแม่ก็เป็น
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันครับ ครับ
เอ
โอ๊เค
ขอบคุณจะมา
ขอบคุณครับ